อยากในภาวะตัณหา ภาวะตัณหาที่สูงสุดก็คือ ความอยากในรูปฌานนี้เรียกว่าภาวะตัณหาอย่างหนึ่ง เราก็หยุดมันไม่ต้องเข้าฌานไม่ต้องมาหาความสุขจากฌานก็ได้อยู่แบบไม่มีความอยากจะสุขกว่าอยู่กับความสุขของฌาน เพราะความสุขของฌานมันก็เป็นความสุขชั่วคราวเป็นอนิจจาเป็นอนัตตาบางทีก็เข้าได้บางทีก็เข้าไม่ได้ แต่ความสุขที่เกิดจากการไม่มีความอยากนี้มันดีกว่า มันจะเป็นความยะความสุขที่ถาวรกว่า เราต้องมาละกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ด้วยการเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสนี้ เป็นไตรลักษณ์ให้เห็นว่ารูปฌานอรูปฌานนี้เป็นไตรลักษณ์ ถ้าเห็นไตรภพนี้ว่าเป็นไตรลักษณ์เราก็จะไม่มาเกิดในไตรภพอีกต่อไป เราก็จะไปอยู่ที่นิพพานแทน อันนี้คือเส้นทางที่พระเจ้าได้ทรงค้นพบ และนำมามาเผยแผ่สั่งสอนให้กับพวกเรา